ใครอ่ะลูกใครอ่ะ
นี่เหรอคะหน้าคุ้นๆเนาะหน้าเหมือนคนนี้เลยอะ แล้วคนนี้ก็หน้าเหมือนคนนี้
เล่นอะไรอ่ะเขาเล่นอะไร
แล้วคนนี้
ไม่มีอะไรหรอกเมื่อกี้นี้ทีมงานเขาบอกให้แวะแซวหน่อย
FJ นะของเรา
อ๋อ
เออ พี่เซนถนัดหน้าฝั่งไหน
อะไร ไม่มีว่ะไม่มีว่ะ
โอเคงั้นเข้าเลย
ถ้าพี่เซนอยู่ข้างนอกอ่ะเขาก็จะโดนลมพัดผมเยอะ
งั้นพี่อยู่ข้างใน
อ้าวดีหรือไม่ดีนะ
อยู่ข้างในอยู่ข้างใน
มันก็ดีอย่างเพราะว่าผมจะได้แบบ
เอ้ยสลวย
อ่ะ
เขาให้เวลาเยอะไงพูดถึงอ่ะ
งั้นธีมต่อไปก็คือเอิร์กอาร์กนะ
ยังไม่แฉะเหรอ
เอิร์กอาร์ก
โอเค
เอิร์กอาร์กโต้ลม
แต่มันจะไม่ดีเท่าเดิมนะเพราะพี่ไม่มีหมวกแล้ว
ไม่เป็นไรได้
เราใช้มือช่วย
ก็คือแนะนำนะคะว่าคนที่มาทำไมคันรู้ป่ะคือผมมันมาพันกับหน้าแล้วตอนนี้คือแพ้แชมพู จะบอกว่าคนที่มาแล้วอยากจะแบบ พยายาม save ตัวเองให้มากที่สุดก็คือเอาหมวกมาก็ได้เนาะเอาแว่น
มัดผม
เอาอะไรดิ
ผู้หญิงมัดผมได้
ยังคันอยู่เลยเนี่ย โอเคแต่ไม่ได้เอาอะไรมาเลยนะคะเรามาลองแบบ
ก็ผมว่ามาเพียวๆอะลองเดี๋ยวลองดูว่าเพียวๆจะเป็นยังไงไปแตะแล้ว
โอเคพร้อมปะ
I believe I can fly.
รูปสุดท้ายโคตรได้ รูปสุดท้ายโคตรได้ อยู่รูปสุดท้ายดูผมพี่เซนนะ ดูเดี๋ยวรอดูผมพี่เซน
ไม่เอาได้ไหมอย่างนี้ เอาไปเลยนะทำปก
อ่ะดู รูปสุดท้ายดูรูปสุดท้าย ดูผมพี่เซน
เราก็จะได้รูปแบบเหมือนเขาบังคับให้เรามีอะจริงๆมาถามว่าเราแบบถ่ายอะไรแบบนี้ถ้าอยู่ในมือถือเราก็ลบนะ
แต่นะว่านะชอบ moment แบบนี้มันแบบ
ธรรมชาติดีเนอะมันดีอ่ะ
มันธรรมชาติมันไม่ได้ไอเนี่ย ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
ดีทุกรูปเลย
เพราะว่า ตู้ ไม่จะบอกว่า
ก่อนอื่นผมนี่ ตอนนี้โอเค
ถ่ายรูปทุกตู้เลยมันจะได้ moment แบบนี้หมดเลยเพราะมันถ่ายเร็ว3รูปไงมันก็จะได้ moment ที่แบบเราไม่ตั้งใจเราเผลออะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่แนะนำว่าตู้เนี้ยปิดท้ายเลยแล้วก็เอาหวีมาด้วยนะ
<laughs>